แบบแรกก็คือตัวนี้ นะให้เทียบกับของเฮลล่า ตัวเรือนเหมือนกันเดะเลยนะ แต่จริงไม่เหมือนกัน ตัวขวาที่เป็นบอสตูดจะแหลมแหลม นะครับ ตูดจะแหลมแหลมแต่เรือนหน้าเนี่ยเรือนหลังเนี่ยหน้าใกล้เคียงกัน ขายขาย แยกย้ายกันเที่ยงคืนโอ้สนุกสนาน สวัสดีครับคุณทิตีเธอชื่อจริงชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วอะมีแต่ชื่อมัวๆ <laughs> ชื่อชื่อในเฟซนะตัวนี้ผมได้มาตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นเลนส์พลาสติกนะก็ confirm นะฮะอันนี้เลนส์แก้วเป็นงานบอสยุคปีหกสอง หกหก หกศูนย์ถึงประมาณไม่เกินปีหกหก อืม เพราะในแคตตาล็อกเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะลง ขาย เพราะในแคตตาล็อกมันมีรุ่นไฟรุ่นนี้อยู่ นะรุ่นนี้เป็นเลนส์แก้วเดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้ไม่ค่อยเจอ มันออกมาช่วงสั้นๆ ตอนแรกก็นึกว่างานแม่งกะหลัวเพราะมันดูเหมือนพลาสติกอ่าไม่ใช่ไว้งานแก้วว่ะ เนี่ย แก้วนะแข็งๆเลยนะ ผมใช้วิธีอะไรผมไม่บอกหรอกแต่ผมเทสได้มันเป็นแก้ว ถ้าฟังเสียงอย่างนี้ก็ออกแต่ผมใช้วิธีแบบโบราณคือเคาะกับฟัน นะ texture มันจะบอกเราว่าความรู้สึกไปถึงสมองนะ เลนแก้วบอสเลยสวยๆเลย มาทรงมันก็จะเฟี้ยวๆหน่อย นะ ยางรองเดิมๆนิ่มๆนะครับ เฟี้ยวๆนะ ยางยังนิ่มๆอยู่เลยนะ รายการปรุงแต่งรายการบิ้วนะเพราะมันเดิมเดิมชิบหายเลย ขอขายเป็นคู่นะคู่ละ หกพันสองร้อย บาทนะคู่ละ หกพันสองร้อย บาท นะต่อรองได้นิดหน่อยนะ เพราะอันนี้ถือว่าเป็นแรของหายาก ผมว่าใส่เจ้าจอไข่ ก็ยังได้ เพราะนี่มันก็งานเก่าแต่ผมเห็นในแคตตาล็อกนี่ตอนในแคตตาล็อกมันเนี่ยเป็นยุคหกศูนย์หกหนึ่ง แต่จริงๆก่อนหน้านั้นมันก็น่าจะมี แต่ที่ชอบก็คือหน้าเลนส์มันใหญ่ นะฮะ น็อตพวกนี้เป็นน็อตสเตนเลสหมดนะ ดูดิ เห็นไหมน็อตสเตนเลสหมด นะหน้าเลนส์มันใหญ่ สภาพแม่ง perfect เลย ไม่มีรอยแม้กระทั่ง shelf wear หรือการขีดข่วนจากการเก็บ รอยครูดจากการวางของบนบน shelf ไม้ สมัยโบราณมันจะใช้เป็นตู้ไม้นะ มันก็จะมีรอยนี่ไม่มีเลยฮะกริบเลย ไม่ได้ชุบนะเดิมๆนะฮะคู่ละหกพันสองร้อยบาทนะ ใช้แทนไฟถอยได้เลย ไม่เหมือนใคร นะครับ สนใจทักมา